ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ กลับมาที่ออฟฟิศได้ยังคะ
ยังเลยครับพี่สมมติบอกออกตัวว่าตอนนี้ผมไม่ได้อยู่หน้าจอนะ
ค่ะ แล้วอยู่แถว
ยังมาหาลูกค้ายังไม่ได้กลับเลย
อยู่จังหวัดอะไรคะ
สุพรรณพี่มาสุพรรณ
โอ้โห หากินไกลนะ
<laughs>
โอ้ โอ้
เออเรา service ถึงที่ไงฮะ
มีสาขาที่นั่นเหรอคะ
เปล่าครับมาหาลูกค้าที่
โอ้มาลูกค้าบอกเพื่อนพ้องพี่น้องสุพรรณเจอคุณเอกภาวินหน่อยก็แล้วกัน
เฉพาะ ไม่ทันอะไรพี่จะกลับแล้วครับ
<laughs> ไปกินอะไรที่สุพรรณมาบ้างหาเรื่องคุยกันละ
กิน กินเนี่ยร้านปลาบูเนี่ยฮะ
อืม
ร้านปลาบูก็อร่อยดีครับกินเสร็จแล้วกำลังนั่งรถกลับก็ตลาด
ค่ะ เออ
ได้ข่าวลงใช่ไหม
ก็ลงบ้างขึ้นบ้างแหละทั้งวันน่ะนะพี่ว่า
13 อะไรนะครับ
ลงบ้างขึ้นบ้างนะคะ
เออก็เหมือนเดิมก็คือมองก็โอกาส rebound ได้อยู่แหละก็คือ1355แนวรับ
ค่ะ
มาลงมา1354ก็แถวเนี้ยแล้วถัดไปก็คือ1345
อืม
นะครับสองแนวเนี้ยก็คาดว่าจะตลาดน่าจะ rebound ได้ ก็คือประเด็นเรื่องเฟดเอ้ยไม่ใช่เรื่อง
135
ECB นะครับที่จะเพิ่มวงเงิน QE นั่นแหละนะครับเป็น
ค่ะ
ตัว sentiment เชิงบวกที่รอให้ SET rebound ได้ต่อ
ค่ะ
นะครับไม่ใช่กลับมา rebound นะครับไม่ใช่ rebound ได้ต่อกลับมา
ค่ะ
rebound ก็คือ1370 1380 1390ครับ
1380 1390 นะ
ครับส่วน AOT ก็วันนี้ขึ้นแรง
ค่ะ
ขึ้นมา high เก่าพอดีก็ถ้าเกิดว่าใครมีอยู่อาจจะ
ค่ะ
take ไปบ้างก็ได้
อ๋อ Time New High ไม่ถือไปเหรอ
ทำ new high ก็ ไม่รู้ว่าขายไปบ้างคือตลาดตีมันก็แบบคือ ผันผวนไงก็ไม่ได้ถือยาวไงถูกไหม
อืม
เราก็เน้นแบบว่าอะไรที่แบบมันกำไรก็ขายไปบ้างอะไรเงี้ยนะฮะ
ค่ะ
ไฮมันเท่าไหร่พี่ 325
อืม ไฮ ไฮจริงๆในรอบปีมัน333อะฮะ
เออนั่นแหละใช่มันก็ขึ้นมามันก็ขึ้นมันก็จู่จะผ่านไปได้เหรอ
เอาเหรอเอาเหรอ
อะไรอย่างเงี้ยแล้วพี่คิดดูฐาน นักท่องเที่ยวปีนี้เยอะใช่ไหม
ค่ะ
ก็เมื่อปีหน้ามันก็เยอะแต่ว่ามัน growth มัน
ค่ะ
story growth อาจจะไม่ได้เยอะเท่าปีนี้แล้วไงอะไรเงี้ยหรือว่าตัวอัตรา growth ของกำไรอะไรประมาณเนี้ย
อืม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 
นะครับก็อาจจะขายไปบ้างก็ได้นะฮะ
จ้า อืม
นะฮะแล้วก็ ตัวอะไรครับ ถาม
<laughs> ตัวตัวเมื่อเช้าใช่ไหมที่คุณอ๋องให้
active ตัว เอา อย่างปตทก็รับ
ปตทเดี๋ยวพี่ดูนะเพราะมันปรับตัวลดลงอยู่
รับได้ เพราะลงมาเยอะ <coughs> ลงมาเยอะแล้วก็ไอ้ที่ลงมาก็ไม่มีอะไรก็มองจากการปรับดัชนี
ค่ะ
MSCI แหละนะครับแล้ว
ค่ะ
Q4 ก็กำไรน่าจะ พลิกเป็นกำไรแหละแต่ที่ไตรมาส 3 ขาดทุน
ค่ะน่าจะกลับมาเป็นกำไรเนาะ
ครับ ก็เป็นโอกาสในการซื้อนะ
อืม
ปตท.ครับผมแล้วก็
ค่ะ
ตัวเดิมก็ EA ก็ชอบแล้ว VGI อะไรทำนองเนี้ย
ค่ะสามตัวที่ให้ไว้เมื่อเช้า
NB ครับผมพูดทุกวันแหละ3ตัวจนกว่าจะขึ้นน่ะที่แนะนำไปวันไหนนะวันอาทิตย์อ่ะใช่ป่ะที่ผ่านมาเนี่ยผมพูดทุกวันเลย
ค่ะ โอเคปตทรับทุกวันเลยนะอืม
3 ตัว รับทุกวันเลย
อ่า
นักลงทุนเรารวยไม่เป็นไรผู้ฟังพี่ม่อนรวยอยู่แล้วไง
นี่นี่ นี่
นะฮะ
ไหนอ๋อง VGI VGI ขึ้น
VGI แล้วก็ใน PK ก็รอขาย5บาทตอนนี้จะประมาณ 3.8 เอ้ย 4.8 ใช่ไหม
ค่ะ
PK อะครับ
ค่ะ 4.78 4.8
แอซิฟ้าเห็นแบบก็ใกล้6บาทก็คือประมาณเนี้ยที่บอกไว้ตั้งแต่สัปดาห์หลายสัป
6 บาท ขาย ค่ะสัปดาห์ที่แล้ว
ประมาณบอกประมาณ5บาทกว่าๆมั้ง
ค่ะ
รู้สึกบาท5บาทต้นๆนะก็คือ6 บาทก็เป็น
อืม
target ละ6บาท 6.2 อะไรประมาณเนี้ย
ค่ะ
ครับผม
อืม
แล้วก็ อะไรพี่ที่มัน active ขึ้นมาวันนี้ครับ
วันนี้ที่ Active แรงๆ ก็มีตัว AOT Advance SCB Asifa นะคะแล้วก็ EPG
ครับ ฮะ
EPG ยัง
EPG เนี่ยก็ ผมว่ามันไม่น่าผ่าน12.3 นะแนวต้านเดิมที่ทำไว้แล้วก็ลงมาแล้วตอนนี้ราคาเท่าไหร่ครับผม
ค่ะ อืม EPG 11 บาท 8 8 12ละ
11 ปลายๆฮะ 12บาท
เท่ากับเดิม 11.8 ค่ะ
อ๋อ 11.8 ก็นั่นแหละก็คือ ไม่น่าผ่าน 12.3 อะไรประมาณนี้
อืม
หาไอ้เป้าแนวต้านเดิมที่ให้ไว้อะนะครับ
ค่ะค่ะ
ก็มีอยู่ก็เน้นขาย
อืม
EPG นะครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็ Advance ก็
ยืนยืน
ลงมาเยอะ rebound แต่ว่า ต้องดูอีกทีว่า15ธันวามันจะเป็นยังไง
ค่ะ
ครับถ้าแบบว่า มันยืดเยื้อก็อาจจะมีแรงขายเข้ามาอีกช็อตหนึ่ง
อืม ค่ะส่วนใหญ่ตลาดก็ยืนยืน
ครับผมประมาณนี้ส่วน ครับ
ค่ะซีรีส์แซด
ซีรีส์ Z ตอนนี้เท่าไหร่ครับผมขออนุญาต
867.5 ค่ะ
867ก็ยังมองเหมือนเดิมว่าให้ปิด short นะคนที่มี short อยู่ปิด
ค่ะ
short แล้วคือประมาณ865
ค่ะ
860อะไรประมาณนี้
อ่า
นะครับปิด short แล้วก็ถ้าจะเล่นจากปิด short แล้วจะ เล่นต่อเลยก็เป็น <coughs> open long เล่น rebound นะครับก็คือแถวนี้แหละประมาณ860ฮะ860 86เป็น long แล้วก็ไปปิดที่ประมาณ
80
875 880ประมาณนี้ฮะแต่มันคือมัน ระยะทางมันน้อยไง
ค่ะ10 จุด
ไม่รู้จะคุ้มหรือเปล่าไง
อืม
จังหวะการ rebound ก็เลยแบบถ้าจริงๆก็อาจจะแบบรอ rebound มาเป็น short ก็ได้
ค่ะ
ก่อนดีกว่าอะไรประมาณเนี้ยนะครับผมครับ
อืม ค่ะค่ะ
ก็สรุปง่ายๆคือ ปิด short ไปก่อนเลยเอาง่ายๆนะฮะ
ค่ะค่ะ อืมก็
ครับปิด short ได้แล้ว
รอย่อไป
มองตลาดเริ่ม rebound ใช่ ครับ
อืมค่ะ
<coughs> ส่วนทองคำก็น่าจะเหมือนเดิมมั้งพี่
ค่ะใช่18,260
ครับผมครับก็ คือมอง การฟื้นตัวถ้าไม่สูงเกินกว่า1070 1075เหรียญก็ยังมองลงต่อแนวด้านล่างก็คือประมาณสัก1,020เหรียญครับผม
ค่ะค่ะ1020เหมือนเดิมเนาะอ่ะ
ครับ
ค่ะอ่ะคุณอ๋องแล้วนี่เดินทางมาถึงกรุงเทพแล้วไปไหนต่อ
ก็กลับออฟฟิศครับพี่
ฮะ กลับออฟฟิศทันเหรอ
ก็ของอยู่ที่นั่นไงก็กลับไปก่อนออฟฟิศ
อ๋อ <laughs> ของอยู่ที่นั่น
ครับวันนี้มาแต่ตัวครับอยู่ที่นั่นหมดเลย
เอาแล้วลูกค้าเป็นยังไงบ้างที่สุพรรณเล่าให้ฟังหน่อยสิ
ก็ดีครับผม
อืม
ก็มาดูปรับพอร์ตอย่างนี้
พอร์ตแถวนั้นใหญ่ไหม
ก็โอ้โหพี่ผมต้องไปเดินผมต้องไปหาสุพรรณนะพี่คิดดูใหญ่ไหมล่ะ
โอ้โห
เออ ผมต้องเนี่ยไม่ใช่ใกล้ๆนะพี่โอ้โห2 ชั่วโมงอ่ะ
เออแล้วไปกับใครอ่ะใครพาไปอ่ะ
เออก็ไปกับพี่ที่ บริษัทแหละครับผม
เขาหิ้วไปใช่ไหม หิ้วอ๋องไป
อืมครับผมใช่ครับ
ค่ะ แล้วลูกค้าที่ภูเก็ตอย่าลืมนะคะที่วันเสาร์ที่ 9 มกราคมสำหรับนักลงทุนชาวภูเก็ตนะเราต้องจองพื้นที่กันก่อนเนาะ ก็สอบถามรายละเอียดถ้าจะเจอกับทางรายการ
ครับ
Business Line and Life ในเรื่องราวของเจาะหุ้นกลุ่มพลังงานกับปิโตรกับคุณอ๋อง แล้วก็อีกหลายๆท่านที่เข้าไปเติมเต็มให้นะคะก็สามารถจองได้ที่เบอร์นะคะ 0864902823 นะคะ
ครับอันนี้คือใครมาก่อนได้ก่อนใช่ไหมพี่คือมันกี่ที่ครับพี่
ก็ ต้องรับจำนวนจำกัดนะคะไม่สามารถจ่ายได้หมด <laughs> เต็มแล้วก็เต็มเลยนะคะ
<laughs> อ๋อเต็มแล้วเต็มเลย
ค่ะก็จะมี Coffee Break 2 มื้อแล้วก็รับประทานอาหารเที่ยงด้วยกัน1มื้อ
ครับ อืมกี่ที่นะครับพี่
ก็จองมาก่อนก็แล้วกันถ้าเต็มเราก็จะแจ้งไป
อ๋อ อ๋อจองมาก่อนอ๋อโอเคครับได้ได้ครับผม
ค่ะค่ะก็ลูกค้าของอ๋องต่างจังหวัดก็รีบมาเจอคุณอ๋องเนาะแถวใต้มีไหมคะ
แถวใต้เขาสาขาผมมีแค่หาดใหญ่อะพี่ที่เดียวไง
อ๋อ
อืมแต่ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยว
เล็กนี่ไทยพาณิชย์ไม่ได้ใหญ่เนาะ
อืมไม่ได้ใหญ่ไม่ได้ใหญ่อืมอืม
<laughs>
เราไม่ใช่ไม่ได้ใหญ่นะเราไม่เน้นเปิดสาขาพร่ำเพรื่อไง เออ
เพราะมีสาขาแบงค์ทั่วประเทศอยู่แล้ว
เออใช่แล้วก็ผ่านแบงก์ไงใช้เครือข่ายแบงก์นี่แหละ
อ๋อ
อืมแต่สาขาของ
เอาลูกค้าแบงค์มาได้นะคะคุณอ๋องลูกค้าแบงค์
ครับ
ลูกค้าแบงค์ก็มาได้นะคะ
ครับมาได้มาได้หมดแหละอือฮึ
คุณอ๋องเชิญลูกค้าคุณอ๋องจากใต้มาได้
ครับผม
ค่ะมา meeting กันนะคะเพราะเราจะไปเที่ยวภูเก็ตแฟนตาซีด้วย
ครับ ครับ
<laughs> พาคุณอ๋องไปเที่ยว
โอ้โห อยากไปมากเลยไม่เคยไปเลยพี่
ไปดูช้าง
<laughs>
ช้างภูเก็ต
น่าตื่นเต้นมากเลยพี่ไปดูผมมาดูช้างอือหือ
ภูเก็ตดูอะไรอ๋องพี่ไม่รู้
ข้างข้างถนนก็เห็นแล้วพี่ช้างอ่ะ
อ๋อ ภูเก็ตช้างกับบ้านพี่ที่สุรินทร์ก็เยอะนะไปดูด้วยกัน
อ๋อ อือฮึอือฮึครับผม
วันไหนว่างๆไปแถวนั้นก็แล้วกัน
ครับครับ
เดินทางปลอดภัยนะ
ครับครับผมสวัสดีครับ
ค่ะค่ะก็ขยันทำ
ครับ